เป็นบอนใบหนาใบกลมนะครับสำหรับเดือนมกราคม เดือนกุมภาพันธ์นะเดือนมีนานี้เคยแยกหน่อไปรอบหนึ่งแล้ว ดูดูเขาออกมาดูว่าจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตุลาคม เดือนกรกฎาคมพฤษภาคม เดือนพฤศจิกาใบแดงๆสวัสดีครับบอนสีพระทำ อี พี นี้เราจะมาคัดบอนสีกัน เดี๋ยวเราไปดูตู้ มีอยู่สามตู้นะครับ เดี๋ยวตามมาเลย อันนี้เป็นตู้ที่เราได้ขนย้ายบอนสีสังคายนาตู้แล้วก็ทำความสะอาดไปแล้วตู้แรกนะครับ ทีนี้เหลืออีกสามตู้ด้านนี้นะครับ ดูดูคราบนี่ยังเยอะมากนะครับ แต่จะมาคัดเอาบอนสีออกก่อนนะครับ แล้วค่อยทำความสะอาด เดี๋ยวเรามาดูตู้นี้ก่อน เพราะว่ามีคนรอรอจำนวนอยู่ ก็จะทำให้จะแยกไว้ให้นะครับ ตามมาเลย หลายๆตู้นี่คือ จะไม่ค่อยเหลือใบแล้ว เพราะว่าตอนนี้โดนโดนบุกหนักมาก ก็คือไรแดงบุกหนักมากนะครับ แล้วก็ทำให้ใบของบอนสีนั้นโทรม แล้วก็เฉาบ้าง ชักใบสั้นบ้างนะครับ แล้วก็บางอันนี่ก็คือช้ำแล้วก็เน่าไปเลยนะครับ เราก็จะต้องมารีบนะครับ รีบนี่นี่นี่มาดูไอ้ตัวเนี้ยตัวสำคัญเลย เนี่ยกำลังไต่อยู่เนี่ยนี่นี่นี่ตัวเนี้ยเลยเนี่ยนี่ที่เขาจะพาไรไรแดงมาเดี๋ยวเรามาดูตู้นี้นะครับ ดูสภาพก็คือแบบโทรมมากเลยนะครับโทรมมากๆ ก็เลยจะต้องรีบรื้อกระถางล้างหัวผ่าทำจำนวนนะครับ ในโซนนี้จะเป็นบอนสีตับเดือนนะครับ มาดูต้นนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะคัดออกเลยดูแบบโอ้โห เน่าเน่าแบบดูดูก้านแบบโอ้โหดูดูดูเนี่ย อันนี้เดือนมกราคมนะครับ หัวใหญ่แล้วนะครับ หัวใหญ่แล้วแต่สภาพก็คือเละเละเลยดู เละมาก โอ้นี่หัวนี่ นี่หัว แสดงว่าพวกนี้เป็นหน่อดูดูความใหญ่ของเขานะครับ นี่นี่คือหัวหัวใหญ่เลยนะครับ เนี่ย แล้วแตกออกดู คือคือใบไม้ก็คือหมดสภาพเสื่อมลงไปหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่หน่อของเขาเนี่ยที่เกิดมาด้านข้างแล้วก็โดนบุกอย่างหนักเลยเห็นไหมครับ ยังไต่อยู่ในก้านเต็มเลยนะครับ จะต้องรีบล้างเลยนะครับ ล้างทำจำนวนเลยสำหรับบอนสีในตู้ใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นเดือนมกราคมนะครับ เดือนมกราคมดูการกัด คือใบนี้ก็โทรมหมดเลยนะครับเนี่ยดูเนี่ยเป็นบอนใบหนาใบกลมนะครับสำหรับเดือนมกราคมนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องรีบคัดออกก่อนนะครับ อันนี้ต้นแรก เดี๋ยวเรามาดูต้นถัดไป ต้นนี้จริงๆแยกหน่อไปแล้วนะครับ อันนี้แยกหน่อไปแล้ว แต่ก็จะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนดินปลูกใหม่ นะครับ ดูพออยู่ใกล้กันปุ๊บเขาก็จะไต่ไปเรื่อยๆเลยครับเนี่ย พวกไรแดงเนี่ย อันนี้แยกหน่อไปรอบนึงแล้วนะครับ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย นะครับ แยกหน่อไปรอบนึงแล้ว แต่ยังไม่ได้ผ่าหัวนะครับ แยกแต่หน่อ เดี๋ยวอันนี้จะต้องไปเปลี่ยนดินปลูกให้ใหม่ แล้วก็จะดูว่าพอที่จะทำจำนวนได้ไหมสำหรับ เดือนกุมภาพันธ์นะครับเดือนถัดไปเลย เดือนถัดไปนี่จะเป็นเดือนมีนาคมนะครับ เดือนมีนานี้เคยแยกหน่อไปรอบหนึ่งแล้ว แต่ทีนี้ อันนี้หน่อเขายังไม่มา เราดูสภาพของดินปลูกก็คือหมด หมดเสื่อมสภาพไปแล้วนะครับนี่ แล้วดูดูไรแดงใช่ไหม เนี่ย นะครับ อันนี้เราก็ จะไปรื้อกระถางดูว่าหัวเขาพอที่จะผ่าได้ไหม นะครับ เดี๋ยวดูต้นถัดไป นะครับต้นถัดไปนี้จะเป็น เดือนเมษายนเห็นไหมครับ ต้นด้านใน เดือนเมษายนก็จะเป็น บอนที่ถือว่า หากันได้ง่ายนะครับ ในท้องตลาด จะเป็นบอนพื้นขาวเม็ดแดงนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ หัวใหญ่มากนะครับ เพราะว่าไม่ยังไม่เคยทำจำนวนเลย เนี่ย ดูดูเขาออกมาดูว่าจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ย เนี่ยหน่อออกมาเนี่ย เนี่ยหัวตรงใหญ่เนี่ยสมมุติหัวอยู่ตรงนี้อันตอนนี้ยังไม่รู้ว่าตัวไหนคือคือหัวเอ้ยคือคือตัวแม่นะครับ อันนี้จะเป็นหน่อออกมาเนี่ย ดูเขาขยายออกมาดูว่าหัวจะใหญ่ขนาดไหนนะครับเนี่ย นี่เขาขยายออกมา แสดงว่าหัวก็ต้องใหญ่มากนะครับ เดือนเมษายน ครับเดือนเมษายนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู เนี่ยใบเขาจะออกอย่างอันนี้มันโทรมละเนี่ยจะมีเม็ดแดงๆแบบนี้นะครับ เม็ดแดงๆแล้วก็พื้นขาว ครับกระดูกเขียว นะครับ อันนี้มันเหลืองแล้ว ก็คือเขาโทรมมากนะครับโทรมสุดๆเลยดู สภาพ หนักอาการหนักเลย นะครับ อ่าต่อมา ก็จะเป็นโซนฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นเอ่อ พฤษภาคม นะครับ พฤษภาคม เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ก่อนก็ได้ ตัวนี้จะเป็นตุลาคมเนี่ยอันนี้ก็ โทรมละมีหน่อด้วยนะครับหน่อนี้ก็มีคนจองไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ แยกทำจำนวนให้ ตุลาคมมีหน่ออยู่หน่อหนึ่ง เนี่ย เดี๋ยวจะผ่า จะได้ล้าง นะครับเพราะว่าตอนนี้โดนไรแดงบุกนะครับ อันนี้พฤศจิกาพฤศจิกายนนี่ก็สวยเนี่ยใบกลมๆแบบนี้ สวยมากนะครับนี่ใบใหญ่นะเนี่ย เนี่ยอันนี้ใบล่าสุด อันนี้เป็นหน่อนะครับหน่อแล้วเดี๋ยว จะต้องผ่าด้วยทำจำนวนเดือนพฤศจิกาใบแดงๆแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้มาดูเดือน กรกฎาอันนี้ ทำจำ ทำจำนวนไปรอบหนึ่งแล้วในในประเภทตับเดือนจะมีเดือนกรกฎาคมที่เราทำจำนวนไปรอบหนึ่งแล้วอู้ดี ไม่ได้มีแค่แดงนิดเดียวนะมีออกสีค้ำๆเข้มๆด้วยนะครับ เนี่ย จริงๆใบเขาจะมนแล้วก็แดงกว่านี้แต่เผอิญว่าอันนี้เป็นเป็นไม้จอมที่เราได้ ผ่าทำจำนวนไปรอบหนึ่งแล้วทีนี้เดี๋ยวจะมาเช็คดูว่า เขาพอที่จะมีเขี้ยวอีกไหมนะครับอันนี้ใบใหม่ในชักใบสั้นละ ด้วยสภาพอากาศก็มีส่วนทำให้บอนอาจจะ สีหรือว่าขนาดอาจจะไม่โตมากนะครับ ตัวนี้ ยังเล็กมากเลยธันวา เดือนธันวานี่ใบยังเล็กอยู่เพราะว่าไม่ได้ขยายอ่าไม่ได้อัพไซส์กระถางก็เลยทำให้ บอนนี้ยังโตไม่มากแต่เหมือนจะ มีอะไรเนี่ยเหมือนหน่อขึ้นมาเลย นะครับเดี๋ยวต้องไปรื้อกระถางล้างหัวดู นะครับสำหรับเดือนธันวาคมส่วนเดือน สิงหาจะอยู่อีกตู้หนึ่งยังเป็นต้นเล็กนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นลูกไม้นะครับเนี่ยดกมากเลย มันเป็นลูกไม้ เดี๋ยวจะต้อง ยกในตู้นี้ออกอีกหลายต้นเลยนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าบอนเก่าๆอยู่ในนี้ก็เยอะอ่ะเราอย่างอย่างมาดูต้นนี้ต้นนี้จะเป็นเอกราชนะครับใบสีขาวเนี่ยเป็นเอกราช เอกราชนี่ก็มีลูกมีหน่อเยอะนะครับแต่ว่าตอนนี้เขายุบยุบไปเดี๋ยวต้องไปรื้อกระถางออกทั้งหมดเลย นะครับทั้งหมดเลยฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก บันดาลทรัพย์หน้าไม่ไม่ไม่กัดสีนะครับมีทวีลาภ นะครับแล้วก็มี อย่างเนี่ยก็เลี้ยงยากอยู่แต่ว่าที่นี่เลี้ยงแล้วได้หน่อเยอะก็คืออาจารย์คงนะครับเนี่ยป้ายชมพูเห็นไหมครับเนี่ยป้ายชมพูเนี่ย เห็นไหม ป้ายชมพู นี่นะครับตัวนี้ก็ยุบไม่เหลือเลยเนี่ย หลวงพ่อพูนเนี่ยหมดละ เดี๋ยวต้องล้างล้างกระถางแบบ ล้างหัวรื้อดูใหม่หมดเลย นะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกัน ฝั่งนี้ก็จะมี เดือนพฤษภาคมกับมิถุนายน จริงๆเอ่อ พฤษภากับมิถุนานี่ก็น่า เดือนมิถุนานี่จะสวยจริงๆเขาสวยมากนะนี่เขาโทรมไปหมดละ นะครับอันนี้เป็น พฤษภานะครับ เดือนพฤษภานี่ก็พอที่จะทำจำนวนได้แล้วนะครับนี่พอทำทำจำนวนได้แล้วเอาไปไว้ฝั่งนู้นนะ อันนี้พฤษภาคม นะครับแล้วก็ดูตัวนี้ดูความใหญ่ของเขาดูก้านมันดูก้านไอเดือนมิถุนาเนี่ยพาดไปถึงนู่นเลย เนี่ยก้านใหญ่มาก ดู นี่นะครับ ดูจริงๆสีเขาจะสวยมากแล้วดูด้านหลังนี้สภาพคือไรแดงเยอะมากนะครับนี่ โอ้โห นะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาไปไว้ด้านนู้นเลยอันนี้หัวใหญ่อยู่ เดี๋ยวจะต้องผ่าเดือนนี้สวยเดือนมิถุนาเนี่ยสวยมาก นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตับเดือนทั้งหมดนะครับที่ คัดออกมานะครับ ดูสภาพแต่ละต้นแล้วก็อาการหนักมากนะครับ สภาพแต่ละต้นคืออาการหนักมากเดี๋ยวจะได้ทำความสะอาดตู้ด้วยนะครับแล้วก็จะ ยก ไม้พวกนี้ออกให้หมดเลยแล้วก็จะได้ทำความสะอาดใหม่ นะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้มีพวกไรแดงสำคัญคือเนี่ยพวกนี้แหละต้องต้องล้างให้ดีมดเนี่ยสำคัญมากเขาจะไต่มาแล้วก็มีไรแดงมาด้วย นะครับก็จะได้ทำความสะอาดใหม่แล้วก็ บางทีก็อาจจะได้เปลี่ยนเป็น <laughs> ใช้ถาดรองแทนส่วนต้นไหนที่พอมีจำนวนบ้างเราก็อาจจะเลี้ยงนอกตู้ไปเลยนะครับในตู้ก็จะคัดเฉพาะไม้ที่ มีจำนวนจำกัดมีน้อยหายากอย่างเงี้ยนะครับก็จะเลี้ยงในตู้แทนส่วนต้นไหนที่พอมีจำนวนบ้างก็จะเอาออกนอกตู้ นะครับ เนี่ยวันนี้ก็มาคัดให้ดูเนี่ยก็คือไม้ที่รอทำจำนวน นะครับนี่คือตับเดือน นะครับอยู่ในนี้จะมีอยู่สิบเอ็ดเดือนเพราะว่าเดือนสิงหาคมนี่ยังเล็กอยู่นะครับยังเล็กอยู่เพราะฉะนั้นเราก็จะมาคัด ที่เหลือนะครับสิบเอ็ดเดือนนะครับ จะได้รื้อกระถางล้างหัว นะครับแยกหน่อแล้วก็ผ่าหัวทำจำนวน ต่อไปนะครับสำหรับใครที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด subscribe เพื่อที่จะก็คือกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องว่าจะพาไปอัปเดตบอนสีชนิดไหนพาไปดูวิธีดูแลบอนสีอย่างไรนะครับใน อี พี นี้ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่รับชมอยู่ช่วงนี้อาจจะมี ภารกิจศาสนกิจนะครับก็เลยไม่ค่อยได้มาอัปเดตให้รับชมแต่มีโอกาสก็จะมา ทำคลิปลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร